ออกกำลังกายกินคลีน แต่พุงไม่ลดเลย สาเหตุอาจไม่ใช่เรื่องอาหาร แต่อยู่ที่การนอน ดรเบนจามิน มิกแมนกล่าวไว้ในหนังสือ Why We Get Sick ว่า นอนน้อยเท่ากับอินซูลินค้าง นั่นคือ ร่างกายไม่เผาไขมัน โดยเฉพาะไขมันที่พุง ที่ดื้อต่ออินซูลิน ดรเจสันฟังกล่าวว่า การนอนน้อยทำให้ระบบเผาผลาญเปลี่ยนค่ะ จากโหมดที่เขาเรียกว่าเผาเป็นโหมดเก็บไขมัน จากการวิจัยของ Annals of Internal Medicine ในปี สองพันสิบ พบว่า คนที่นอนแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อคืน เผาผลาญไขมันได้น้อยลงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เทียบกับกลุ่มที่นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน พี่ปลามีตัวช่วย ที่อยากจะแนะนำชุด feelgreat ช่วยทำให้อินซูลินลดลงทำให้หลับลึกขึ้น พอตื่นเช้ามาร่างกายเข้าสู่โหมดเผาไขมันโดยธรรมชาติ ถ้าลดพุงมาหลายทางแล้วไม่ได้ผล ลองเริ่มที่การนอน สนใจทักพี่ปลามาที่ไบโอหน้าช่องตรงนี้ชี้ลงเลยนะ